ใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายนะครับ
ถ้าถามว่า พูดถึงคริสต์มาสคิดถึงอะไร
ครับ
ผมก็จะให้ไล่
ครับผม
ไปหยุดอยู่ที่ใคร
ครับอาจารย์เอก
คนนั้นตกรอบ
อ๋อดีครับดีครับ
ง่ายไหมฮะง่ายไหมฮะ ง่ายไหมพูดถึงคริสต์มาสคิดถึงอะไรนะครับหยุดอยู่ที่ใครคนนั้นตกรอบห้ามซ้ำกันฟังดีๆนะครับ
ได้ครับ ตกรอบนะครับ ห้ามซ้ำห้ามซ้ำ
เริ่มตั้งแต่ข้างฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนี้แน่นมากครับผม โค้งนิดนึงนะ ฝั่งนี้จะมองไม่เห็นนะครับ
โค้งมาตรงต้นคริสต์มาสเลยฮะโค้งมาหน่อยโค้งมาหน่อย
โค้งมาทางนี้ครับงั้นเดี๋ยวทางนี้โค้งออกข้างหลังนิดนึงนะครับออกนิดนึงป้านออกนิดนึงครับโอเคครับน้องถอยนิดนึงครับถอยนิดนึงครับแล้วขยับไปทางนี้นิดนึงครับ
โอเค
อ้อมทางนี้หน่อยครับผมมาตัดมาทางนี้เลยนะครับจะได้มองเห็นนะครับ มาทางนี้เลยครับพี่นะครับผมเชิญครับ
ช่วยกันฟังนิดนึงนะครับว่าพูดถึงคริสต์มาสคิดถึงอะไร
ใช่เพราะว่าในคริสต์มาสเนี่ยเป็นการที่เฉลิมฉลองของคนทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็มีมากมายหลากหลายที่จะสามารถนึกถึงได้
นะครับ ฟังดีนะครับห้ามซ้ำนะครับห้ามซ้ำซ้ำปุ๊บตกรอบทันที
ห้ามซ้ำนะครับ ใครซ้ำผมจะฉีดสเปรย์ใส่เลยนะครับไม่ใช่
คุณเอกเดินสุ่มเลยไหมหรือว่าจะเดินไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆแล้วกัน
ไล่ไปเรื่อยๆครับ
รอบแรกรอบแรก
คิดถึงคริสต์มาสคิดถึงอะไรครับ
ตุ๊กตาหิมะ
ตุ๊กตาหิมะ ของขวัญ ของขวัญ ตกรอบไปหนึ่งแล้วครับตกรอบ
เอาปรบมือให้แขกผู้เกียรติท่านแรกก่อนนะครับรับรางวัลด้วยครับรับ
เดี๋ยวรับรางวัลด้วยครับเดี๋ยวรับรางวัลนะครับรับรางวัลทางนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเชิญรับรางวัลก่อนเลยนะครับ คิดถึงนึกถึงคริสต์มาสคิดถึงอะไรครับ พระเยซู ว้าวคิดถึงคริสต์มาสนึกถึงอะไรครับ หิมะต่อเลยครับคิดถึงคริสต์มาสนึกถึงอะไรครับ
ต้องเร็วฮะหนึ่งสอง
ความอบอุ่นของครอบครัว ว้าวความอบอุ่นของครอบครัว
ต้องเร็วกว่านั้นฮะเดี๋ยว
ครับ เอาคิดถึงอะไรครับ
ภายใน3 วิพูดถึงคริสต์มาสคิดถึงอะไร
อาวิ ต้นคริสต์มาสตกรอบแล้วครับเปียว
วางเรน สามครับตกรอบครับเชิญด้านนู้นเลยครับ
ตกรอบแล้วเปียวนะครับเปียวนะครับเปียว
สามครับเชิญครับ
อ๋อตกรอบไปแล้วนะครับโอ้ตกรอบหลายคนแล้ว
ฟังสุด เชิญครับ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 
พระตกรอบนะครับตกรอบครับ การกำเนิด
กำเนิดของใครครับของผมฮะ
การกำเนิดการกำเนิด อ๋อ ตกรอบครับเนี่ย มีพระเยซูแล้ว
สามครับผมซานตาคลอสสามครับผมเชิญครับเชิญรับรางวัลเลยครับ
แต่ไม่เป็นไรครับการกำเนิดได้ครับการกำเนิดได้
หนึ่งสองสามตกรอบครับ
อะไรนะครับอ่าฮะ
วางเลยเนี่ย
บาเลเดียไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำครับ อะไรนะครับ
คิดถึงประเทศอังกฤษ
ที่ประเทศอังกฤษ ถุงเท้า
ตามนะครับถุงเท้าตามครับของรางวัลเลยครับ
ถุงเท้าซ้ำครับ
หมวกค่ะ
หมวกหมวกอ๋อหมวกหมวก ต้นคริสต์มาสซ้ำครับซ้ำซ้ำ
โอเค รอบแรกนี่ยังเหลืออีกเยอะคุณเอก
ครับผม
รอบแรกเหลืออีกเยอะเอาไงดี
รางวัลเรา ขยับมาหน่อยไหมครับขยับมาหน่อยไหมครับขยับมานิดนึงนะครับ
โอเคขยับไปนะครับ
นี่เรากำลังตอนนี้เป็นช่วงเช้าครับ
เอางี้ เอาเล่นเกมพระเจ้าอวยพร ใครที่ไม่มี สีเขียวหรือสีแดงในตัวเชิญด้านล่างเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ
ไม่มีสีเขียวหรือสีแดงนะครับ
้
มีไหม นะมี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 หมวกนะหมวก
แดงเขียวแดงเขียว
มีนะอันนี้มีนะอ๋อมีหมวกแดงมีไหมฮะเชิญเลยครับเชิญครับเชิญครับ
ใช่ไหมเอารับรางวัลเลยครับรับรางวัลเลยนะครับ
โอเคอ่ะเริ่มเหลือน้อยแล้ว เขาบอกว่าเราหมดเวลาแล้วเราต้องรีบแจกนะ
ครับ เอางี้ไหมพี่ โคมไฟครับ
รับเลยครับรับเลยครับ
โอเคครับผมทั้งหมดรับโคมไฟได้เลยนะครับเดี๋ยว
เชิญเลยครับ
รับโคมไฟเลยนะครับที่เหลือนะครับรับโคมไฟครับรับโคมไฟ
รับรางวัลรับลงไปครับครับ แต่เรายังไม่ได้แจกตุ๊กตานะเดี๋ยวเราตอนบ่ายแล้วกันนะรอตอนบ่ายแล้วกันนะครับโอเคเชิญเลยครับรับโคมไฟแล้วเชิญเลยครับเชิญรับโคมไฟเลยครับเชิญครับเอาปรบมือแขกผู้มีเกียรติหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับผม